สวัสดีค่ะ ในสถานการณ์โควิดตอนนี้ คนส่วนใหญ่มีการ work from home แต่หากเรามีความจำเป็นที่จะต้องออกนอกบ้าน เราไม่ควรที่จะใส่หน้ากากอนามัยเพียงหนึ่งชั้นนะคะ เพราะการใส่หน้ากากอนามัยเพียงหนึ่งชั้น มีสามารถป้องกันได้เพียง ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น เราควรที่จะใส่หน้ากากผ้าทับอีกหนึ่งชั้น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการป้องกัน มีผลวิจัยบอกว่าการสวมแมสสองชั้น สามารถป้องกันได้ถึง แปดสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งถ้าหากมีคนสองคนใส่หน้ากากอนามัยสองชั้น มาไอใส่กัน ช่วยป้องกันการส่งผ่านอนุภาคเล็กๆได้ถึง เก้าสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ดังนั้นเราควรที่จะสวมใส่แมสสองชั้น ก่อนที่จะออกนอกบ้านและไปพบปะผู้คน ที่สำคัญอย่าลืมพกเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ